I was busy thinking.
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับเรามาที่แอป Lightroom นะครับ วันนี้มี1โทนมาแนะนำนะครับ นั่นก็คือโทน Coffee นะครับร้านกาแฟนะครับ ผมได้โทนนี้มาจาก คลิปของฝรั่งนะครับ เข้าไปส่องมานะครับ พอดีวันนี้ไปคาเฟ่มานะครับ แล้วมาลองแต่งรูป แล้วก็เลยหาโทนดู เอ๊โทน Coffee ยังไม่มีนี่นะอ่ะ สอนซะหน่อยนะครับรูปนี้นะครับ เราจะปรับตามนี้เลยก็ได้นะครับ เพื่อนๆก็คือเดี๋ยวดู before ก่อน อันนี้คือ before นะครับ ก็อมเหลืองนิดๆนะครับอันนี้คือ after ภาพมันก็จะนวลๆนะครับ เน้นความเป็นผิวนะครับ เผยผิวประมาณนั้นนะครับโอเค ก็ที่ผมปรับนะครับ เพื่อนๆดูตามเลยนะพอสแล้วก็ปรับตามได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือคำสั่งแสงนะครับ ที่เป็นรูปพระอาทิตย์ปุ๊บ แสงผมปรับตามนี้ครับ เพื่อนๆปรับตามได้เลยนะครับ รูรับแสงก็แล้วแต่รูปนะ ถ้า รูปมืดเราก็บวกไปให้มันสว่างนะครับ ถ้ารูปมันสว่างแล้วก็ลดให้มันมืดนิดนึงนะครับ contrast นะครับ เอาไปทางลบนะครับ แล้วก็ไฮไลท์เอาไปทางลบนะครับ เพราะว่ารายละเอียดอ่ะมันจะได้เห็นชัดนะครับ เงา ผมเอาไปทางบวกนะครับ ให้มันสว่างไงนะครับ สีขาว ก็ไปทางลบนะครับถ้าเอาไปทางบวกล่ะ เห็นไหมมันจะสว่างเกินไป เอาไปทางขาวมันก็จะนวลๆนะครับ ทีนี้ สีดำนะครับ เอาไปทางบวกนะครับ ให้ดำมันออกขาวอ่ะให้มันออกสว่างอ่ะ สรุปให้โทนมันดูสว่างนะครับอันนี้คือ คำสั่งแสงนะครับ ต่อไปคำสั่งสี สีก็เป็นหลอดนะครับ ที่มันเป็นหลอดสีนะครับ ก็ อุณหภูมิเอาไปทางบวกนะครับ ก็คือให้รูปมันไปทางเหลืองอ่ะ นะครับ ส่วนแต้มสีก็ปรับบวกนะครับ ให้มันไปทางชมพูนิดๆนะครับ ความสดก็บวกนะครับ ให้มันสดๆนิดนึงนะครับ แล้วก็ความอิ่มก็เอาไปทางลบนะครับ ให้มัน ออกไปทางลบนิดนึงอ่ะเนี่ยมันจะแบบ มันจะจืดๆนิดนึงอ่ะ มันจะไม่แบบไม่สดจนเกินไปอ่ะ ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ อันนี้ปรับได้ตามความเหมาะสมเลยนะครับ ผมเป็นไกด์เฉยๆนะว่าผมไปทางบวกไปทางลบนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆปรับแล้วไปทางเดียวกันมากับผมเนี่ยมันไม่ work ก็ไปอีกทางหนึ่งก็ได้นะครับ ไปทางบวกทางลบ ไม่ตายตัวนะครับอ่ะ ต่อไปนะครับ แสงไปแล้ว สีไปแล้วนะครับ ทีนี้ คำสั่ง mix ครับด้านบนนะครับ ที่เป็นหลอดสีสีข้างบนเป็นจานสีนะครับ กดเข้าไป ทีนี้ก็จะปรับไล่สีกันนะครับ สีแดงนะครับเอาตามนี้เลยนะครับ เฉดสีบวก ความอิ่มลบนะครับ ความสว่างบวกนะครับ แล้วก็ ทันเนาะสีส้มนะครับ สีส้มก็เอาความอิ่มไปทางลบ ความสว่างไปทางบวกนะครับ ต่อไปสีเหลือง เอาความอิ่มนะครับ ไปทางลบเลยฮะ ปิดสีเหลืองไว้เลยครับ เนี่ย ปิดไปเลยอ่ะ ให้มันออกเป็นแบบ ขาวๆเทาๆนะครับ แล้วก็สีเขียวนะครับ ปิดเขียวไปเลยครับ เห็นเป็นไปทางแบบลบอ่ะ ปิดเขียวเลย ถ้าเปิดก็เป็นแบบนี้ เปิดก็จะเป็นแบบนี้ เห็น มันจะเห็นสีเขียวเห็นไหมครับ เห็น มันจะเห็นแบบต้นเขียวๆข้างบนเห็นไหมครับ ถ้าชอบแบบนี้ก็อย่างนี้ก็ได้ครับ แต่ผมไม่เอาครับ ปิดตามเขา แล้วก็สีฟ้าก็ปิดไปเลยครับ ปิดไปทางลบ ทางลบแบบนี้นะครับ สีน้ำเงิน นี่ เอาอิ่มไปทางลบครับ สว่างไปทางบวกนะครับ อิ่มก็ยังแบบเห็นสีอยู่บ้างนะครับ อย่างเงี้ย แต่รูปนี้ นี่เห็นไหมครับ เห็นน้ำเงินไหม ปิดน้ำเงินไปให้มันจืดๆนะครับ แล้วก็สีม่วงนะครับ เอาความอิ่มไปทางลบครับ ปิดไปเลยสีนี้ แล้วก็ชมพูเหมือนกันครับ เฉดสีลบๆนะครับ เสร็จแล้วนะครับ กดเสร็จสิ้นนะครับ อีกอันนึงที่ผมปรับก็จะเป็นตัวนี้ครับ ตัว อีกอันนึงคำสั่งตัวนี้ เอฟเฟกต์ นะครับ เอฟเฟกต์ ถ้าผมจำไม่ผิดชื่อ เอฟเฟกต์ นะ ผมจะปรับ ความชัดนะครับ ให้มันไปทางลบอ่ะ มันจะได้เบลอๆหน่อยนะครับ แต่ถ้าเอาไปทางบวกมันก็จะชัดเกินไปนะครับ ให้มันดูแบบเบลอๆใสๆนิดๆนะครับ เสร็จแล้วครับที่ผมทำแค่นี้เองนะครับ before after เสร็จแล้ว เดี๋ยวไปดูรูปอื่นนะครับที่ผมปรับ อันนี้ยังไม่ได้ปรับ ยัง เดี๋ยวลองปรับรูปนี้นะครับ ก็ผมบันทึกโทนไว้แล้วนะครับ แล้วก็3ขีด แล้วก็ ใครจะบันทึกก็3จุด แล้วก็สร้างการตั้งค่าล่วงหน้านะครับ แล้วก็เซฟไว้นะครับ แล้วก็เก็บไว้ แล้วก็เปิดมา แล้วก็เรียกโทนมาใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูที่ผมปรับดีกว่า อย่างนี้ ปรับมาแล้ว ยังไม่ได้ปรับ อันนี้ปรับแล้วครับ มันก็จะนวลๆนะครับ นี่ อันนี้ปรับ นี่ครับ มันก็จะนวลๆ อันนี้ before after สวยเนาะ สวยอยู่ครับ ดูอาหารนะครับ อาหารนี่ชัดเลย อันนี้ยังไม่ได้ปรับ อันนี้ปรับแล้ว มันแบบนวลๆนะ โอเค ประมาณนี้นะครับ เซฟก็ตัวนี้ ขีดตรงนี้ แล้วก็ส่งออกไปยังม้วนฟิล์มนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะ ชอบกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ Subscribe ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ที คลิปนี้ประมาณนี้ไปนะครับ สวัสดีครับ